อีจุนโฮมาร์คต้วน ศิลปินระดับอินเตอร์บินลัดฟ้านำทัพศิลปินแถวหน้าของไทยร่วมฉลองครบรอบ 5 ปี ไอคอนสยาม สุดยิ่งใหญ่ มหาปรากฏการณ์ไฮไลท์สุดยิ่งใหญ่ฉลองความสำเร็จครบรอบ 5 ปี ไอคอนสยาม The 5th Anniversary of the Icon Unrivaled จัดเต็มความบันเทิงแบบยิ่งใหญ่ ตอกย้ำการเป็น Global Destination ยกทัพศิลปินระดับอินเตอร์ อีจุนโฮ พระเอกซีรีส์ดัง King the Land member บอยแบนด์สุดฮอตตวง 2PM 2PM และ มาร์คต้วน มาร์คตวน หนึ่งในสมาชิกวงก็อตเจ็ดบินลัดฟ้ามาเมืองไทย อีกทั้งยังมีศิลปินไทยระดับแนวหน้า อาทิ พีพีกฤษฏ์อำนวยเดชกร บิวกิ้น พุทธิพงษ์อัศรัตนกุล โตศักดิ์สิทธิ์เวชสุภาพร แอลลี่ อชิรยานิติพล เจมส์จิรายุตั้งศรีสุข นนกุลชานนท์สันตินธรกุล ไบรพีพงษ์ทัพสุวรรณ 789 ดีบัตกรุ๊ป 12 บลูพงธิวัฒน์ตั้งวันเจริญ เจสซี่กิรณาจัสมินชูเทอร์ วีนาปวีนาสิงห์ทักวานและอื่นๆ รวมกว่า 40 ชีวิตที่มาร่วมฉลองครบรอบ 5 ปีในครั้งนี้ด้วย โดยภายในงานตื่นตาตื่นใจกับการแสดง Phenomenon of the Icon Unrivaled แสงสีเสียงสุดตระการตาที่รังสรรค์พิเศษเพื่องานนี้โดยเฉพาะ ตอกย้ำแนวคิด สิ่งที่ดีที่สุดของไทยบรรจบกับสิ่งที่ดีที่สุดของโลก ที่นำอัตลักษณ์แห่งความภาคภูมิใจของความเป็นไทยทั้งสี่ภาคมาผสมผสานกับความทันสมัย พร้อมกับท่วงทำนองแห่งบทเพลงที่สวยงาม The Icon of Dream ร่วมขับร้องโดยศิลปินคุณภาพโต ศักดิ์สิทธิ์เวชสุภาพรและแอลลี่อชิรยานิติพลที่มาถ่ายทอดบทเพลงพิเศษสำหรับค่ำคืนนี้ พร้อมด้วยมินิคอนเสิร์ต Celebration of Prosperity จากคู่จิ้นสุดฮอตพีพีกฤษฏ์อำนวยเดชกรและ บิวกิ้นพุทธิพงษ์อัศรัตนกุล สำหรับงานฉลองครบรอบ 5 ปี ไอคอนสยาม The 5th Anniversary of the Icon Unrivaled ในครั้งนี้ ไอคอนสยามมุ่งมั่นและตั้งใจรังสรรค์ในทุกรายละเอียดของกิจกรรม เพื่อส่งมอบประสบการณ์แบบอภิมหาความสุข ในค่ำคืนของวันที่ 9-11 พฤศจิกายน 2566 ณ ทรูไอคอนฮอลล์ อัดแน่นไปด้วยมหาปรากฏการณ์การแสดงสุดตระการตาจากเหล่าศิลปินชื่อดังมากมายตลอด 3 วัน โดยรายละเอียดกิจกรรมอีก 2 วันมีดังนี้ วันที่ 10 พฤศจิกายน 2566 เวลา 18.00 เป็นต้นไป แฟนคลับ ATLAS และประชาชนที่สนใจสามารถเข้าชมการแสดง Phenomenon of the Icon Unrivaled และการแสดงคอนเสิร์ตจากซาร่าซาโรล่าและศิลปินวง ATLAS กับ 7 หนุ่มบอยกรุ๊ปสุดฮอตในปีนี้ จูเนียร์ ภูมิ เจษ ไนท์ เออร์วิน มิวออน และแท็ด วันที่ 11 พฤศจิกายน 2566 เวลา 16.00 เป็นต้นไป ชมการแสดง Phenomenon of the Icon Unrivaled ต่อด้วยการแสดงคอนเสิร์ตจากเป๊กผลิตโชคอายนบุตร ที่ขนเพลงฮิตมาเอาใจแฟนๆ แบบจัดเต็ม ร่วมฉลองความสำเร็จอันยิ่งใหญ่และเป็นส่วนหนึ่งในมหาปรากฏการณ์บิ๊กอีเวนต์ระดับโลกกับงานฉลองครบรอบ 5 ปี ไอคอนสยาม The 5th Anniversary of the Icon Unrivaled โดยกิจกรรมจัดขึ้นตั้งแต่เวลาประมาณ 18.00 ถึง 22.00 น.ของวันที่ 9 ถึง 11 พฤศจิกายน 2566 ณ ทรูไอคอนฮอลล์ชั้น 7 ไอคอนสยาม ประชาชนทั่วไปสามารถเข้าร่วมชมงานได้โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย โดยติดตามรายละเอียดการเข้าร่วมงานได้ที่ Facebook ICONSIAM สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมโทร 1338